งามๆปิ้งกุ้งปิ้ง
อยู่ขายของกับยายยังได้เกือบสองร้อยอยู่ก่อน นะเก็บผักเหล็กต้มอยู่
บ่ไปเอาต้นอยู่เรือนยาย ฮะ
ป้าเสียเอาอยู่หันแล้วใส่คนคนก็บ่ไปให้
โอ้ยมันสิเป็นหยังอั่นเฮาก็เอานี่ ลวกออกเอา แค่มันเป็นอันนั้นซื่อ
ไปก็เลยไปหาเอาคนตัว
หาปิ้งกุ้งแล้วพี่น้องวันนี้ อ่าแซ่บๆด้วยกันครับ บรรยากาศวันหยุด บ่ได้ไปทางใด ตามติดตามพี่น้อง บรรยากาศประมาณบ่ายสามนะพี่น้อง ครับ ยำหมูยอ ใส่น้ำจิ้มตัวนั้นนะบ่ เทลงไป ได้เผ็ดตัว เส้นเหนียวไปบ่ได้ เส้นบ่ทันเย็นปานใด
เจ็บแล้วเขาลงไปหาหยาของมา ต้องมา เป็นซาก
นี่ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกันเด้อ ยำหมูยอ อืม
ปากเขา
ใช้แสงเพิ่มเออโอเค
เนี่ยละเนาะ คนเนาะคนก็ เขา เขากัน
นี่ก็น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มกุ้ง กุ้งเผา อืมโอเค หาแซ่บๆนำกันพี่น้อง แหมพี่น้อง ย่างเสร็จแล้วพี่น้อง อ่า